เอ็นดูเบลล่าเสียอาการหนักมากเมื่อโดนจี้ถามเรื่องนี้ อีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่คบหากันมานานกว่า เจ็ด ปีแล้วสำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและเบลล่าราณีแคมเปญยิ่งช่วงนี้ความหวานยิ่งเพิ่มขึ้นทุกวัน จนแฟนๆนับรอวันเห็นข่าวดีของทั้งคู่ แถมยังสิวรุมถามโฟกัสเรื่องแต่งงานอย่างต่อเนื่อง ถามรายวันกันเลยทีเดียว จนฝ่ายชายได้ออกปากแล้วว่า พร้อมแต่งเต็มที่แล้วก็มีการวางแผนต่างๆ พูดถึงโปรยๆกันได้ไว้ รวมถึงเรื่องสินสอดก็ด้วย ช่วงนี้แม้ทั้งคู่จะงานยุ่งแค่ไหน ก็หาคิวว่างไปเติมเที่ยว ไปเด็ดเติมความหวานให้กันตลอด และล่าสุดสาวเบลล่าก็เกิดอาการเขินเบาๆ เมื่อโดนทีมข่าวเปิดกระเป๋า แล้วยิงคำถามทันทีว่าเข้าวงการกล้องได้ยังไง งานนี้สาวเบลล่าก็ตอบแบบเขินๆว่า เริ่มจากคุณผู้ชายนั่นแหละ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร เริ่มจากเขาซื้อให้ แถมยังโดนจี้ถามอีกว่าส่วนใหญ่ผลัดกันถ่ายหรือเปล่า ก็ด้วย แต่ส่วนใหญ่พี่เขาไม่ถ่ายเรา พี่เขาชอบถ่ายวิว แถมตอบไปเขินไปเห็นแล้วก็อดแซวไม่ได้จริงๆ เสียอาการหนักมากเลยจ้า